ศึกเริ่มแล้วนะ
แน่ๆพี่ เดี๋ยวว่าได้ได้
ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ
เหี้ยไม่ตาย
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัย
Oh yeah, twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
โอเค พอกดเล่นปุ๊บอ่านักเรียนมาเรียนที่อะไรเงี้ยโอ้ชิบหาย นี่
Number one,
ตาย
lead the team.
สองตี้วะลงฝั่งนู้นลงฝั่งนู้น เล่นได้อยู่
เจนเจนเจน
เจ็บหนัก
ใจเย็น หาปืนกัน เอาหนึ่งไปดาวหนึ่ง
ใต้ตีนพี่มีปะ พี่เจ็บปะไม่มียา
แตกหมดแตกหมดเลย
สวย มียาไหม ดาวหนึ่งพวกมีกี้ใหม่มา เพื่อนมันอยู่แถวนี้หรอพวก
นี่อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม หลังหลังเสาหลังเสาต้นกลาง
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้พูดเล่นไปก่อน
ได้ได้ โอ้เฮียแตกตาย
ไหนวะ
เนี่ยเดี๋ยวผมนะ อุ้ยกระตุก
เจ็บมากเจ็บมาก
ตายตาย เนี่ยกระตุกเรา ดูสิ เครื่องเอง
ไอ้พวกข้างหน้ามี
เฮ้ย
สี่ร้อยว่ะ
เหลือพอ
โอ้ย
เจ็บมาก
ทิศไหนทิศไหน ตรงไหนพวก
อ๋อ มันไม่ใช่ตัวที่ยิงพี่อะซ้ายซ้ายมือพี่อะซ้ายมือพี่อะเจ็บมาก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ดาวหนึ่ง
โอ้
เห็นแล้ว
ไม่ให้จริงๆวะ
พี่เห็นแล้ว เจ็บมากพุหลังต้นไม้
นะครับ
หลังต้นไม้ต้นเนี้ย
Marking target location.
มันไปหลังหินแล้วพี่โคตรเจ็บ
พี่อ้อมให้พี่อ้อมให้ แตกแตก
ไป
เพื่อนมันไปแตกอยู่ไหน
ตกสีแบบ
ไปฟังนู้นดีกว่าเพื่อนพวก
สีเขา
ไอ้พวกฟังนู้นหนิ พวกฝั่งนู้นไหม
ไปแล้วพี่
เห็นไหม
โอ้เจ็บเห็นแล้วเห็นแล้วสวนผมมาโคตรเจ็บ
อยู่หลังหินวะ โดนหัวไว้สองเมตร พูดยิงฝั่งนี้รอดได้ปะเดี๋ยวพี่อ้อมไปยิงหลังหินให้
ได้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  จริงคนไหน
ยิงดึงดึงเวลาไว้อะโผล่ไปให้มันยิงแล้วก็โผล่เข้าอ่ะพี่ได้มีจังหวะยิง
ได้ได้ได้
พี่น่าจะยิงได้อยู่ พวกยิงยิงล่อมันนะให้มันรู้จุดเราอะ
เดี๋ยวผมรอให้ เนี่ยมันยิงผมอยู่
ดาวนึง
สวยเลย
พวกยิงยิงยิงไว้ยิงตอนมันโผล่ออกไปก่อน เจ็บมากเจ็บมากจะแตก
หมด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 เลย
ใช่ พี่ยิงหัวเข้าไปสามนัดอะ
มีสโคปหกสโคปแปด
งกยูนิคอร์นจะแตกอะพี่ดูยิงโดนหัว ไปแอบฝั่งนู้นปะ หุ่นยนต์อยู่ไหนวะ
พี่แมวอะไร
ร้อยไฟ แม่งลืมเก็บมาเมื่อกี้
โอ้เรียบร้อยเลเซอร์
โดนเลเซอร์แม่งนัดเดียวหมวกสามหายอ่ะ งง
ยูนิคอร์นก็ไม่น่าเหลือ
ยูนิคอร์นก็เดี้ยงอะ <laughs> เลือดเหลือยมยูนิคอร์นอะคิดดูหมวกสี่อะ ยอมนิดๆอะ
อืม
เลือดเหลือยอมนิดๆเลยอะนิดจริงอะ ว่ะอุลตร้าแมนว่ะ
อ่ะ ใกล้จะเข้าแล้วหรือเปล่า
เห็นเขาว่าซีซั่น ไปที่เรือดีกว่า เฮ้ยพี่มีน้ำยา teleport ที่มามันได้สูงจริงไหม
อยู่บนหัวเลย
แป๊บนึงขอเก็บของงอนเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ใช่ แบบ มันน่าจะยิงกันอยู่ เล่นก็ได้
ไปไปไป เรียกเทพเจ้าเดี๋ยวเทพเจ้าไว้ห่างใกล้เลยผู้น่าจะเข้าหน้านี้แหละ
ได้ขอมา ไอจริง เลเซอร์ด้วย เสียงจิ้วมาแต่ไกล
ขึ้นเขาไปเพื่อเผลอ เผลอเผลอจ้าเอ๋อะขึ้นเขาไป จริงด้วยวัยรุ่นสโมกสโมกพูนเลย พวกหน้าพี่เต็มเลยวะ แตกหนึ่ง มีอีกมีอีก มันวิ่งเข้าโกดังไปตัวอ่ะ
เนี่ยหน้าผมตัว
เล่นไหม
มันไปหลังหินเนี่ย
อยู่ไหน
หลังหิน เอส ดับเบิลยู หลังหิน เอส ดับเบิลยู นั่นแหละไปบ้านละไปบ้านละ
อยู่ในบ้านแล้วนะ
บ้านในวง บ้านในวงเนี่ย
แตกแตกแตก
สวย
เจอแล้วเอ้า
เฮ้ย ใช่ใช่ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
ตรงไหนพวก ตรงไหน
เนี่ยหน้าผมเลยยืนยืนกับผมเลยเนี่ยมันยืนอยู่กับผมเลย มันยืนอยู่นอกหมอก สวยเลย ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นโผล่มาเลยก็มีตัวเดียว
ไปพวก เอ๊ะพวกพี่แล้วฝั่งนู้น
ซ้ายเราเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บมาก
โดนหัวโดนหัวพี่เจ็บมาก
เฮ้ยผู้ข้างข้างผู้ข้างข้างผู้
เฮ้ย บนหัวเรา
บนหัวบนหัว
ใช่ใช่บนหัวผม
เล่นบนหัวกัน อุ้ย
ไปไปไป เล่นสไลด์ไม่รู้ไม่รู้ หรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
หรือวะ
เฮ้ยผู้มันบิน
ดาวดาวพี่สไลด์ดาว
มันเจ็บอีกตัว หลังหินหลังหิน แตกแตก
เดี๋ยว เดี๋ยวสองฝั่งมา
ขึ้นไปเล่นวงมันต้องวิ่งเข้าวง ฝั่งนู้นผู้ เฮ้ยมันจะว่ายน้ำพี่ยิงได้ผู้ผู้ล่อไว้ระวังเลเซอร์ มันต้องว่ายน้ำมา วัดได้เลยวัดนอกหมอกนี่แหละ
ว่ายน้ำแล้วพี่
สองตัวเลยเหรอ
เห็นตัวเดียวนะ นั่นมันมันมันกำลังขึ้นขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายพี่อะ
เฮ้ย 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 มันชิดพี่แล้ววะ
ไปละมันเข้า ใช่ใช่
เจ็บมากฟุ
เอาหนึ่ง
หมด
ลงไปเลย